ที่ดินโอบล้อมไปด้วยภูเขานะคะ อยู่ในเขตชุมชนขนาด
สิบสี่ไร่สองงานแปดสิบเก้าตารางวาติดถนนสองด้าน
อ่า
ด้านหน้าเป็นถนนคอนกรีต ฝั่งนี้เป็นถนนหินคุกนะคะ
อ่า
สวยมากๆแปลงนี้
อ่าราคา
ราคา สามจุดห้า ล้านบาทเท่านั้น
โอ้โหเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูกันเลยว่ามันดีขนาดไหน
ได้เลยจ้า
ไป
ไป
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง สองแปดเก้า Lady Channel อ่าวันนี้พบกับฟิล์มนะคะและ
กับน้องการ์ตูนค่ะ
วันนี้เรามาอยู่กันที่ตำบลเลาขวัญ อำเภอเลาขวัญ จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ คุณผู้ชมเห็นด้านหลังนี้ไหม
อ่าเดี๋ยวพาคุณผู้ชมดูก่อนวันนี้นะ พื้นที่ตรงนี้สวยมากๆนะคะเพราะว่าด้านหลังเนี่ยเป็นวิวภูเขาเลย
ใช่ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะรอบด้านเลย
ใช่ มองฝั่งนี้ก็เห็น นี่หันไปฝั่งนี้ก็เห็น
ใช่ค่ะ สำหรับแปลงนี้นะคะ เนื้อที่ สิบสี่ ไร่สองงาน แปดสิบเก้า ตารางวานะน้องการ์ตูนเหมาะสำหรับทำได้หลาย
อ่า
ๆ อย่าง เพราะว่าดินดี
ใช่แล้ว
ที่สำคัญอยู่ในชุมชนน้ำครบไฟครบ
อ่า
ค่ะ
ด้านข้างที่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นบ้านคนเลยนะ ไม่ได้ไกลเลยคือข้ามถนนมาก็เจอบ้านคนแล้ว
ใช่ ใช่
แล้วก็ทางตรงเนี้ยค่ะ มันเป็นทางเข้าไปในชุมชน
ค่ะ
จะมีรถสัญจรผ่านนะ
ค่ะของเราติดถนนสองด้าน
อ่า
Okay.
เลยนะ ด้านนี้เป็นถนนคอนกรีต เห็นไหมคุณผู้ชม หน้ากว้าง หนึ่งร้อย เมตร
กว้างมากนะ
คือกว้างมาก แล้วก็อีกด้านหนึ่งจะเป็นถนนหินคุกนะคะ หน้ากว้าง หนึ่งร้อยแปดสิบ เมตร ก็คือจะบอกว่าแปลงใหญ่เลยนะ
โอเค
สิบสี่ ไร่ เกือบ เกือบ สิบสี่ ไร่ครึ่งเลยอะ
อืมถนนตรงนี้ถ้าเป็นคอนกรีตนี่น่าจะประมาณแปดเมตรเลยมั้ง เพราะว่ากว้างมาก
กว้างใช่ใช่
รถสวนกันสองคันเลยนะคะ
ค่ะอ่ะ
ป่ะเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปเดินดู
เดี๋ยวเรา
แต่บอกคุณผู้ชมก่อนนะว่าช่วงเนี้ยมันจะมีหญ้าขึ้นรกนิดนึง
ค่ะ
เนาะ เพราะว่าช่วงเนี้ยหน้าฝนฝนมันตก
ฝนตกทุกวัน
ใช่ฝนมันตกทุกวันนะคะ แล้วก็ดินเนี่ยมันอุดมไปด้วยแร่ธาตุเนาะ มันก็เลยทำให้พวกอะไรที่มาอยู่ตรงเนี้ยมันขึ้นง่ายขึ้นไว แล้วก็โตได้ไวนะคะ
ใช่ ค่ะ สำหรับคุณผู้ชมถ้าได้แปลงนี้ไปทำอะไรได้บ้างน้องการ์ตูน
แปลงนี้นะคะ ถ้าเอาตรงนี้ออกเลยนะ เคลียร์พื้นที่นะคะ ปรับทำเป็นบ้านนะ
อ่ะ
บ้านสวนก็ได้ทำเป็นรีสอร์ทก็ได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าจะทำเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนอ่าโคกหนองนา
อ่าได้หรือจะปลูกคือบริเวณรอบๆเนี่ยคือส่วนใหญ่เขาจะปลูกอ้อยปลูกข้าวโพดกันเนาะในส่วนนี้คุณผู้ชมจะถ้าเกิดจะปลูกบ้านสามารถทำได้เลยเพราะว่าน้ำครบไฟครบและที่สำคัญมีเพื่อนบ้านรายล้อมเลย
ก็ทำได้ ใช่ คุณผู้ชมอาจจะจะสงสัยว่าแบบข้างหน้าเนี่ยข้างๆเนี่ยมันมีแบบต้นข้าวโพดอะไรอย่างเงี้ยมันน่ากลัวไหม
ไม่เปลี่ยว ค่ะ อ่ะ
บอกได้เลยนะคะว่าอันเนี้ยมันลงมาจากถนนลาดยางอะแค่สี่ร้อยเมตรเองนะที่เราเห็นเนี่ย
อืม
อืม
คือลงมาปุ๊บไม่ไกลเจอถนนคอนกรีตแบบนี้เลยนะหน้าที่เราเลยนะ
ใช่ ใช่ เห็นไหมคะ ระหว่างที่เรากำลังดูที่เนี่ยก็มีรถสัญจร
รถสัญจรตลอด
ใช
ถ้าคุณผู้ชมสังเกตทางด้านนู้นเข้าไปอะค่ะที่จะมีเสาไฟอะก็คือข้างในเนี่ยเป็นหมู่บ้านใหญ่
่ อ่า
เพราะว่าเห็นรถเนี่ยคือเข้าไปตลอดเลยแล้วตรงนี้คืออยู่ไกลไหมมีมีจุดศูนย์กลางอะไรไหมที่แบบ
ตรงนี้นะคะก็คืออยู่ใกล้กับวัดหนองไก่เหลือง ถ้าคุณผู้ชมอยากรู้ว่าคุณผู้ชมเนี่ยห่างจากพื้นที่ที่เราพามาดูเนี่ยมากน้อยแค่ไหน
อืม
ก็ search จี
ค่ะ
พี เอส มาที่วัดหนองไก่เหลืองได้เลยนะคะ
อ่ะ
จะรู้ตรงเนี้ยห่างจากวัดหนองไก่เหลืองประมาณสองกิโลเท่านั้นเอง
ไกลมาก
อ่าแล้วก็ห่างจากตรงนี้นะคะจะบอกก่อนว่ามันจะใกล้สุพรรณด้วยห่างจากสุพรรณเนี่ยประมาณสามสิบกิโลนะคะ
อืม อ๋อค่ะ
แต่ว่าถ้าไปที่กาญจนบุรีเนี่ยตัวเมืองเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณห้าสิบโลนะแต่ถ้ามาจากกรุงเทพเลยคุณผู้ชมอยู่ที่กรุงเทพจะมาดูที่ตรงนี้เนี่ยก็อยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบกิโลเท่านั้นเองค่ะ
ค่ะ ถือว่าไม่ไกลจากกรุงเทพเลยนะ
ใช
แถมวิ่วภูเขาสวยๆแบบนี้คือนำไปทำได้หลายอย่างแล้วราคาไม่แรงถ้าเทียบกับบรรยากาศแบบนี้นะคะ
อืม คุณผู้ชมจะรู้ได้ยังไงว่าขนาดพื้นที่เราเท่าไหนดูจากอะไรเป็นจุดสังเกต
อ่าเราได้ปักธงไว้แล้วนี่ถ้าเกิดมาทางด้านเนี้ยอ่าเดี๋ยวเดินมาอีกนิดนึงค่ะคุณผู้ชมจะเห็นมันจะเป็นแนวจากที่ธงปักนะคะอ่ะถ้าสังเกตฝั่งนี้จากธงปักนะคะไปจนถึงด้านในนู้นน่ะลึกเข้าไปเนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบเมตรเลยนะ
อ่า อืม
ก็คือเป็นแปลงใหญ่สิบสี่ไร่ครึ่งเลย
อ่ะเห็นไหมที่เราบอกว่ามันมีวิวภูเขาหันไปด้านหลังนี่ที่เรามองไปฝั่งนี้อ่าด้านหลังคุณผู้ชมเนี่ยหันไปก็จะเจอวิวภูเขาอีกแล้ว
ใช่
อ่ะแบบว่าตื่นมาเปิดประตูออกมาเนี่ยก็คือเห็นภูเขารับบรรยากาศนะธรรมชาติมากๆเลยอ่าดินดินพาคุณผู้ชมไปดูดินก่อนตรงนี้อาจจะยากขึ้นรกเดี๋ยวพาไปดูด้านข้างไปไปดูดินกันเพราะว่าบางคนนะคะหรือว่าแบบว่าหาที่แบบเพาะปลูกสำหรับเพาะปลูกเลยอย่างเงี้ยอ่านี่อันนี้ก็จะเป็นดินด้านข้างที่เห็นเห็นไหมผลผลิตเขาออกแบบทุกต้นเลยนะข้าวโพดออก
ค่ะ อ่าใช่ใช่ ก็คือดินดีดินดีน้ำดีนะที่นี่
แล้วก็บอกก่อนว่าสำหรับคุณผู้ชมที่เห็นว่ามีข้าวโพดอ่ะบางคนเขาคิดว่าเวลาเสร็จเนี่ยเขาจะเผาเปล่า
อ่ะที่นี่ไม่เพราะว่ามันอยู่ในชุมชนนะคะอ่ะไม่เผาเนาะที่เนี่ย
อ่า ใช่ค่ะ เวลาทำอะไรที่นี่นะคะเขาก็จะทำอย่างดีเลยเนาะเพราะว่าอยู่ใกล้เขตชุมชนจะได้ไม่มี่ปัญหานะคะถ้าเกิดเผาเนี่ยมันก็จะอาจจะมีมลพิษเนาะต่อชุมชนได้โอเค
ใช ค่ะ
อ่ะทวนให้คุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งข้อดีของที่นี่
ค่ะสำหรับแปลงนี้นะคะก็คืออย่างที่แจ้งไปติดถนนสองด้านเลยนะคะอยู่ในชุมชนน้ำไฟครบนะคะแถมวิวภูเขาสามร้อยหกสิบองศาเลย
อ่า
ได้ไปรับรองคุ้มแน่นอน
โฉนด
โฉนดครุฑแดงพร้อมโอนเลยค่ะ
อ่าราคา
ราคาอยู่ที่ สามจุดห้า ล้านบาทย้ำขนาดอีกที สิบสี่ ไร่นะคะ
สองงาน
เท่าไหร่สองงาน แปดสิบเก้า ตารางวาเนาะ
อ่า ถ้าคุณผู้ชมสนใจนะคะเรามีรีวิวให้ดูนะไม่เป็นภาคพื้นดินแล้วก็ภาคพื้นทางอากาศนะคะเรามีสี่ช่องทางในการติดต่อพวกเรานะ
อ่าใช่ค่ะมี
อ่ะ
Facebook นะคะแล้วก็มี YouTube สามารถรับชมคลิปเต็มได้ที่ YouTube มี ไอ จี แล้วก็มี TikTok คลิปสั้นๆนะคะสามารถติด่ตามพวกเราได้
ใช ถ้าคุณผู้ชมสนใจที่เข้ามาดูก็จะมีพี่ฟิล์มหรือไม่ก็จะเป็นน้องการ์ตูนนะคะที่พาคุณผู้ชมเข้ามาแต่ขอบอกก่อนนะว่าเวลาที่จะเข้ามาดูเนี่ยให้นัดล่วงหน้าก่อน
ค่ะ อ่าค่ะ
อ่าเพราะอะไรถึงต้องนัดล่วงหน้า
เพราะว่าเราจะได้จัดเตรียมทีมงานมาคอยต้อนรับคุณผู้ชมได้ไง
ใช่เพราะว่าถ้าคุณผู้ชมมาแบบ
กระทันหัน
รีบๆด่วนๆอ่า
อ่าใช่ก็
เราอาจจะเตรียมได้อ่าแบบว่า
ติดเผื่อเราจะติดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือยังไงรบกวนนัดล่วงหน้านิดนึงนะคะ
ใช่ใช่ ใช่ อ่าฝากไว้ด้วยเนาะแปลงนี้นะคะสวยๆเลยสำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
โอเค สวัสดีค่ะ